สวัสดีครับ ครูอุ้ยจากศูนย์สร้างสุขทุกวัยสวนอ้อยนะครับ ก่อนจะไปชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจของศูนย์สร้างสุขทุกวัยสวนอ้อยกันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจดีๆให้กับครูอุ้ยและก็เจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยนะครับสำหรับในอาทิตย์นี้นะครับ ครูอุ้ยก็จะมาบอกเทคนิคนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มรำนะครับ ก็คือการวอร์มร่างกายของเราเองครับ ก็เหมือนกับการที่เราจะออกกำลังกายแล้วก็ต้องมีการยืดเส้นยืดสาย เหมือนเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อให้เขาได้รับรู้ว่าต่อไปเนี้ยเราจะแบบว่ามีการกระทำต่อร่างกาย เช่นเดียวกันนะครับ การรำนาฏศิลป์นะครับ ก็จะต้องมีการยืดเส้นยืดสาย ดัดตัวดัดอะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อให้ร่างกายของเนี่ยเหมือนเป็นการจัดเรียงกระดูกใหม่นะครับ เพราะว่าในการรำนาฏศิลป์ของเราเนี่ยครับจะเห็นได้ว่าพี่ๆหลายๆคนที่เรียนอยู่ ก็อาจจะมีแขนที่โค้งงอสวยงามร่างกายถูกจัดระเบียบใหม่เรียบร้อยนะครับ ฉะนั้นอันนี้ถือได้ว่าเป็นเบสิกและก็พื้นฐานในการที่เราจะเรียนนาฏศิลป์ก็ว่าได้นะครับ ครูอุ้ยมีอยู่ประมาณด้วยกัน4ท่านะครับ ไปดูเลยครับว่ามีท่าอะไรบ้าง
ครับ มาเริ่มกันที่ท่าที่1เลยนะครับ คือท่าดัดมือ เราจะเอาแขนนะครับวางไว้ที่ตรงหน้าขาของเรา แล้วใช้มืออีกข้างนึงเนี่ยดัดไปอีกมือหนึ่งนะครับ แล้วนับ1ถึง10นะครับช้าๆ แล้วก็สลัดมือเพื่อให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายนะครับ อีกข้างหนึ่งครับ นับไปครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วสลัดมือครับ ท่าที่1นะครับ ท่าดัดมือครับ ต่อไปนะครับท่าที่2นะครับก็คือท่าดัดแขนนะครับ คือการนำมือทั้งสองข้างมาประสานกัน แล้วใช้หัวเข่าเนี่ยบีบข้อศอกเข้ามานะครับ ให้แขนเข้ามาให้เยอะที่สุด ถ้าใครทำติดได้ก็จะดีมากๆเลยครับ คราวนี้นะครับเรามาดูมุมข้างๆบ้างครับ สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ เราจะต้องหลังตรงให้มากที่สุดนะครับ ห้ามหลังงอนะครับ อันนี้ท่าที่2ครับ ต่อมานะครับท่าที่3ให้นำข้อศอกนะครับ มาวางไว้ตรงที่หัวเข่าเรา แล้วนำเท้านะครับ อีกข้างนึงเนี่ยมาวางไว้ตรงที่ข้อมืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วเอานิ้วเนี่ยดัดขึ้นมาตามข้อเท้าของเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าให้หลังตรงด้วยนะครับดูอีกมุมนึงครับ เห็นไหมครับว่าเอาเท้านะครับ ไว้ตรงข้อมือแล้วนำนิ้วนะครับ ดัดขึ้นมาตามข้อเท้าเลยนะครับท่าสุดท้ายนะครับ ท่าที่4นะครับ คือเป็นท่าขัดสมาธิเพชรนะครับ ก็ให้นำเท้านะครับมาขัดกันนะครับแบบนี้แล้วก็หลังตรงนะครับดูใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งครับนำเท้านะครับมาประสานกันตรงหน้าตักของเรานะครับ แบบนี้หลังจากนั้นนะครับให้เรานะครับ เอาตัวขึ้นมาแล้วโน้มไปด้านหน้านะครับ แล้วกดหลังของเรานะครับ ไปให้ได้มากที่สุดนะครับท่าขัดสมาธิเพชรครับ
สุดท้ายนี้นะครับ ใครที่กำลังหาข้อมูลแล้วก็อยากที่จะเรียนนาฏศิลป์นะครับ ก็คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ กดติดตามเพจของศูนย์สร้างสุขทุกวัยสวนอ้อยด้วยนะครับครูอุ้ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย